ตอนที่เก้าสิบสองเซินถูป้าผู้ชั่วร้าย เหลยลี่เฟิงนั้นเป็นคนที่โดดเด่นแต่นอกจากเรื่องการบ่มเพาะพลังแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลย ตอนที่เซินถูป้าชวนเขามาจัดการกับจิ้งจอกพันหน้าในตอนแรกเขาก็ปฏิเสธโดยไม่ต้องคิดทันทีแต่ต่อมาเขาก็ตอบตกลงเพราะลัวซาเพราะลัวซามาเชิญเขาด้วยตัวเอง ทุกคนต่างก็รู้ว่าเหลยลี่เฟิงนั้นชอบลัวซาแม้แต่ตัวลัวซาเองก็รู้แต่นางไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหลยลี่เฟิง ดังนั้นนางจึงไม่เคยตกลงคบกับเขา ในความคิดของนางแล้วต่อให้เป็นเมียน้อยของเซินถูป้าก็ยังดีกว่าแต่งงานกับเหลยลี่เฟิงพรสวรรค์ของเหลยลี่เฟิงเทียบกับเซินถูป้าไม่ได้แถมตระกูลของเขาก็ได้กว่าตระกูลเซินถูด้าวายอีกอย่างสมองของเขาก็มีแต่กล้ามเป็นพวกโง่บริสุทธิ์ของแท้แต่เจ้าโง่นั่นกลับมาชอบนางตอนนางยังเด็กนางเคยปฏิญาณตนเอาไว้ว่านางจะแต่งกับนักสู้ที่แข็งแกร่งหรือไม่ก็วีรบุรุษที่แท้จริงเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นเหลยลี่เฟิงตายในอุ้งมือของจิ้งจอกพันหน้าร่างของลัวซาก็พลันด้านชาประหนึ่งมีสายฟ้าฟาดลงมาที่ตัวนาง จิตวิญญาณก็พลันรู้สึกปวดร้าวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนพี่เหลยพี่เหลยน้ำตาของนางก็ไหลอาบแก้มออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ช่วงเวลานั้นนางจึงได้เข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมา ในหัวของนางก็ปรากฏของเหลยลี่เฟิงก็ปรากฏขึ้นมา เหลยลี่เฟิงคนนี้มักจะทำตัวโง่เขลาอยู่เสมอและเป็นคนที่เงียบขรึมแต่ถึงอย่างนั้นความรักที่เขามีให้ต่อลัวซาก็เป็นของจริงอย่างไม่ต้องสงสัยเพื่อลัวซาแล้วแม้แต่ชีวิตก็ยินดียกให้เขาอาจจะไม่ใช่วีรบุรุษที่ยิ่งใหญ่มาจากไหนอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่เขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อลัวซา ปกติแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรเพื่อลัวซาก็ล้วนแต่ทำให้ตัวเขาเองดูต่ำต้อยดังนั้นลัวซาจึงมองไม่เห็นค่าของเขาแค่ตอนนี้วินาทีนี้ภาพของเขากลับดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา ความรู้สึกนี้จะรู้ได้ก็ตอนที่กำลังจะตายเท่านั้น บางคนมักจะตระหนักถึงสิ่งที่มีค่าในยามที่ใกล้จะตาย ลัวซามองเหลยลี่เฟิงที่ล้มลงไปกับพื้นด้วยความคิดที่ว่างเปล่า ไปลัวซาไป เสียงตะโกนของเซียวจ้านเทียนปลุกลัวซาจากความสิ้นหวัง นางหันไปมองเซียวจ้านเทียนที่กำลังจะหนีแล้วคลี่ยิ้มออกมาจางๆพี่เซียวท่านไปเถอะ ลัวซาเจ้าเซียวจ้านเทียนตกตะลึงไปชั่วขณะ เมื่อเห็นจิ้งจอกพันหน้ามองมาที่พวกเขาเซียวจ้านเทียนก็ไม่มีเวลาคิดอีกต่อไปแล้วเขาได้แต่ตะโกนออกมาคำหนึ่งว่าดูแลตัวเองด้วยจากนั้นก็วิ่งหนีตามเซินถูป้าและโจยี่ไปเขาไม่เหมือนกับเหลยลี่เฟิงเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับลัวซาแม้ว่าเขาจะรู้สึกผิดอยู่บ้างแต่เขาก็ไม่สามารถห้ามไม่ให้ลัวซาตายได้ ลัวซาหันหน้ากลับมาอารมณ์ของนางดูสงบลงอย่างน่าแปลกใจนางพึมพำออกมาเบาๆว่าพี่เหลยข้าขอโทษ นางเงยหน้ามองจิ้งจอกพันหน้าในสายตาของนางนั้นไม่ได้มีความหวาดกลัวอยู่เลย พี่เหลยท่านกับข้าตอนที่ยังมีชีวิตอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พวกเราสองคนจะครองคู่กันหลังความตายลัวซาเดินไปหาศพของเหลียลี่เฟิงอย่างช้าๆพร้อมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าราวกับว่าในสายตาของนางมีแค่เหลยลี่เฟิงเท่านั้นกระทั่งจิ้งจอกพันหน้าที่ยืนอยู่ข้างๆก็ถูกนางเมินไปราวกับว่าจิ้งจอกพันหน้าไม่ได้มีตัวตน นางเหมือนรู้แจ้งแล้วทุกสิ่ง กระทั่งความตายก็ไม่อาจจะทำให้นางหวาดกลัวได้ ฮีฮีช่างน่าซาบซึ้งจริงๆจิ้งจอกพันหน้าหัวเราะออกมาสาวน้อยในเมื่อเจ้าต้องการจะตายไปพร้อมกับเขางั้นข้าก็จะทำให้เจ้าสมหวังเอง เมื่อพูดจบจิ้งจอกพันหน้าก็ฟาดกรงเล็บไปที่ตัวของลัวซาทันใดนั้นร่างอันเปราะบางของลัวซาก็ปลิวออกไปราวกับกระสอบทราย อักแม้ว่าอวัยวะภายในจะฉีกขาดแต่ลัวซาก็พยายามคลานเข้าไปหาศพของเหลยลี่เฟิงเลือดไหลอาบเป็นทางยาวชโลมพื้นดินจนเป็นสีแดงแม้ร่างกายจะเหลือเรี่ยวแรงไม่มากนักแต่ก็น่าทึ่งที่นางยังเคล้นพลังออกมาทั้งหมดเพื่อไปอยู่ข้างๆศพของเหลยลี่เฟิงทันทีที่ร่างของนางเข้าไปใกล้ชิดกับเหลยลี่เฟิงร่างของนางก็ค่อยๆแน่นิ่งไป ข้าไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์เอาซะเลยจิ้งจอกพันหน้ารู้สึกแปลกใจและสงสัยขึ้นมา แต่ข้าเป็นสัตว์อสูรข้าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจความรู้สึกมนุษย์นี่นา จิ้งจอกพันหน้าส่ายหัวและไม่สนใจเหลยลี่เฟิงกับลัวซาที่ตายไปแล้ว นางมองไปยังทิศทางที่ไกลออกไปอีกครั้ง จิ้งจอกพันหน้าเลียปากของนางพริบตาเดียวร่างของนางก็กลายเป็นเงาอันเลือนรางและหายไปอีกรอบ ในป่าตอนมาพวกเขามากันเจ็ดคนแต่ตอนกลับกับเหลือรอดแค่สามคนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นช่างน่าอนาถอย่างไม่ต้องสงสัยที่สำคัญกว่านั้นก็คือเซินถูป้าโจซุนและเซียวจ้านเทียนอยู่ห่างจากชายแดนเขตมืดไปแค่ไม่กี่กิโลเมตร ส่วนจิ้งจอกพันหน้ากำลังไล่ตามหลังพวกเขามาราวกับว่าพร้อมจะปรากฏตัวขึ้นที่ข้างกายพวกเขาได้ทุกเมื่อซึ่งเรื่องนี้สร้างแรงกดดันให้กับพวกเขามากจนทำให้พวกเขาแทบจะหายใจไม่ออก อีกแค่ไม่กี่กิโลเมตรข้าหวังว่ามันจะทันเซินถูป้าพูดขึ้นมาในใจ ไม่ใช่แค่เซินถูป้าโจซุนและเซียวจ้านเทียนเองก็คิดแบบนั้นในใจ พวกเขาต่างรู้ดีว่าภายใต้การไล่ล่าของจิ้งจอกพันหน้าขอเพียงแค่หนีพ้นจากตรงนี้ไปพวกเขาก็มีความหวัง ไม่ว่าความหวังนั้นจะน้อยนิดแค่ไหนแต่พวกเขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้เพราะว่านี่เป็นโอกาสเดียวของพวกเขาเท่านั้น ในตอนนั้นดวงตาของเซินถูป้าก็ถูกเหงื่อไหลเข้ามาในดวงตาภาพต้นไม้สองข้างทางเลื่อนไปด้านหลังอย่างรวดเร็วเขายังคงกัดฟันแน่นไม่กล้าแม้แต่จะถอนหายใจออกมาในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้เขายิ่งไม่กล้าวางใจเพื่อไม่ให้เรือล่มในคลองระบายน้ำหรือดีใจสุดขีดแล้วทุกในภายหลังเซินถูป้าจึงมุ่งมั่นวิ่งหน้าตั้งต่อไป